อินทรชิต คิด แอน ทูลขอ แอนเมืองทิพย์วิตก
เป็นกระดาน ใช่ อันนี้เป็นน้องทศกัณฐ์
พุทธเสียน สะท้อน โอ้เพ ริศ เห็นจะคิด องอาจ
ในกลางในกลาง
พุทธเสียน สะท้อน โอ้เพ ริศ เห็นจะคิด องอาจ บัดเอ่ย เอ่ย ทะยานขึ้นยืนขวาง ยืนขวางทาง ไว้ และว่าเว้ยและว่าเว้ยลิงใหญ่ ลิงใหญ่ ใจกล้าเอ่ย
เข้าท่าแบบนี้ใช่ไหม
ว่าพ่อเจ้านี้ลูกใคร ชื่อไรหวา จึงมีหางเหมือนอย่างปลาหน้าเป็นลิง จงบอกความไปตามจริงเถิดพ่อเจ้า
มัจฉานุได้ฟังกล่าวที่ไต่ถาม จึงตอบความไปตามที่จำได้ มารดาเราสอนไว้แต่เยาว์มา ว่าหนุมานทหารพระรามราชาเป็นปิตุเล่ อันมารดาผู้เกิดเกตคือแม่นางมัจฉา หางของเราจึงเป็นหางปลา หน้าเป็นวานอน อันว่านามกรของเรานี้ ชื่อมัจฉานุชนนีแต่งตั้งแต่เดิมมา ส่วนไมยราบอสุราเจ้าบาดาล ท่านรักใครโปรดปรานในตัวเรา จึงสร้างสะโบกธรณีเป็นลำเนาให้เราอยู่สำนัก เราจึงมีหน้าที่บริรักษ์ด่านกรุงไกล
หนุมานขึ้นกระบี่ ครั้นรู้ว่าเป็นบุตร สุดอาลัย พลางปราศัยว่านี่แน่พ่อลูกรักของบิดา พ่อนี้คือหนุมานชาญสักดา เป็นข้าทหารพระจักรี เมื่อสุพรรณมัจฉา ช นนีเจ้ามีครรภ์ ได้พลัดพรากจากกันกับบิดา หากแม้เจ้าไม่เชื่อในวาจา ที่พาที ก็จะสำแดงแผลงฤทธี ให้เจ้าเห็นคลายสงสัย ว่าพลางว่ายุบุตรวุฒิไกร อาโอดหาว ให้แลเห็นเป็นดวงดาว ของจันทร
แสดงจะมาที่จุดนี้นะคะผู้ชมท่านใดสนใจอยากถ่ายภาพกับนักแสดงนะคะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เราเก่งภาษาไทยที่ใช้ในการแสดงมาแล้วทั้งหมดเลยนะคะตอนนี้นักแสดงเดินมาแล้วเรียบร้อยนะคะใครสนใจอยากถ่ายภาพกับนักแสดงก็เชิญได้เลยนะคะ
ขอบคุณครับ
บัสครับขอโทษนะคะ หนุมานหนุมานไปเร็ว
ทศกัณฐ์ สาม
ต้องมาถ่าย